สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกับช่องน้องรถเมล์สายจวดนะคะ ตอนนี้เฮากับอยู่ที่บ้านของคุณปู่คุณย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาตั้งแต่เมื่อคืนเนาะค่ะ เตยล่าบ่ได้เตยล่าซ้ำฟ้าวกลับมา กลับมาหาคุณย่ากลับมานอนแล้วก็นอนเพิ่งตื่นแล้วก็เฮ็ดเวียกเราก็แล้วค่ะพี่น้องเราก็ได้อาบน้ำเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศแล้วสิพาเบิ่งบรรยากาศข้างในตอนนี้เพิ่นกำลังสิอั่นเฮ็ดอิหยังเกาะเขาเจ้าเอิ้นโปรยทานบ่คะโปรยทานกาลพฤกษ์ยามหว่านยามอั่นงาน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็แขกกำลังมาหลายค่ะก็ส่งพวงหรีดพวงหยังมานะคะพี่เต๋าภูสินทร์นะคะ แกรมมี่โกลด์ซาวด์แอนด์ไลท์ขอนแก่นแล้วก็แม่สุภาพก็กำลังรับแขกตอนนี้ ทางนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเหรียญโปรยทานป๊าดเฮ็ดได้หลายแล้ว สวัสดีค่ะคุณนาย อยากนำโทรมื้อนี้โทรศัพท์เบิดมื้อ อันนี้คุณย่ากำลังหมู่ย่าๆกำลังเฮ็ดโปรยทานเดี๋ยวพามาเบิ่งเฮ็ดโปรยทานให้คุณปู่บ่รู้ว่ารถเมล์เอิ้นถูกบ่ก็ผู้ใหญ่สุรพลหลายหลายคนก็ส่งพวงหรีดมา ขอบคุณหลายๆค่ะแขกทุกท่านที่มา นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดย่าเฮ็ด เอาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ย่า <laughs> เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเลยจ้ะเฮ็ดเลย
เออ
มีนั่งเบิ่งซื่อซื่อ
หลายค่ะคุณยายเอ้ย
เบิ่งวิธีการเฮ็ด อันนี้พับ
หัวแตกนี่แล้ว
พับแล้วก็ใส่ยางบ่บัดนี้
จ้ะเฮ็ดจั่งซี้แหม
เฮ็ดจั่งใดอ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ว่า
มัดจั่งซี้แล้วก็
จ้า
มัดบ่บัดนี้ อ๋อ มีเทิงเหรียญห้าเหรียญสิบ
จ้า
เหรียญบาทก็มี
ถ้าพี่ออกจั่งซี้มันจะงาม
อ๋อ พีออกจั่งซี้มันจั่งงาม มันจะเป็นดอกไม้บ่คะ
จ้า
นี่ อันนี้ ใส่อันละแผ่นบ่คะ
มันเสียดายของ
บ่พอเดี๋ยวไปซื้อมาอีก
หลายโพดเงินน่ะ
<laughs> บ่แนวพันบ่พอ
มีญี่ปุ่นมีแม่แดงมีบ่เนี่ย
มีกระดาษน้อยๆขาวดำเอาขาวดำ
กระดาษ
เอามาเอามาเลย
มีกระดาษ
ลาด
ไปเอา
มินอะไรมินทั้งไหนมินทั้งไหน
ใช่เอา
เงินเยอะ
อันนี้สีขาวมีสีขาวกับสีดำ
เอาอะไรเอา
เอางาเขา
ถามเขานี่ล่ะ
เนี่ยงาทางนี้เพิ่นก็กำลังกำลังทำนะคะกำลังเฮ็ดนะคะทางนี้กับพ่อทางนี้
จ้าจ้าจ้า
บรรยากาศตอนนี้ ตอนนี้พยาบาลสายจวดกำลังรับแขกอยู่ข้างนอก
ประเทศใดเอาไว้โลด
กำลังออกไปเนาะจ้าจ้าจ้า
บรรยากาศข้างนอกอะกำลังจัดของจัดเต็นท์ ทางแม่ครัวเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ค่ะแต่ตอนนี้เฮาเฮาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดไปถาว่าเขาเขาเอิ้นอีหยังก่อน
ฮะ
เขาเอิ้นเขาจะเอิ้นอีหยังก่อน
อันไหน
อันนี้ล่ะ
เนี่ยกะละพึก
การละพือการละพือโปรยทานโปรยทานนี่เนาะ
โปรยทาน
โปรยทาน
โปรยทานนะคะเอาไว้ให้วานย่ามมัน
ยามเวลานาศพเผาเวลาเผาแล้วแล้วเพิ่นลงมาเฮาก็ได้โปรยว่านให้เพิ่น
ทางนี้จังนั้นเฮาก็สิไปเบิ่งของของชำร่วยของหยัง
แม่น
ป้าก็สิไปเฮ็ด เฮาต้องรีบไป
เออ
บ่ให้ไปใส่
ว่าให้ไปใส่
เราเพ้อแล้วล่ะ มีเทิงเหรียญหา
เยอะเลย
เงินหาเงินสิบ
มีทุกเหรียญ อันนี้เฮ็ดแล้วแล้ว อันนี้อันนี้เฮ็ดแล้วแล้ว ได้แล้วก็จาน
แล้ว
คุณยายากำลังพากันขับค่ะ
คุณลาว่ามื้อแลงจังสิมามีว่า ยามมาฟังสวดพุ่นล่ะแล้วสิมาอยู่
เฮาก็ให้เบิ่งตอนนี้ให้เบิ่งบรรยากาศก่อน
เดี๋ยวเอาไปฮอดหมู่หลานเฮาแล่นยาก
ไป
เด็กน้อย
<laughs>
ได้ไปโลดลูกหลาน
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
ลูกหลานลูกหลานเราลูก
มีแต่สามบาท
อันนี้คือเหรียญสิบ
เออมันแม่นจังสั่นจังแม่น
โอ้เหรียญสิบก็มี
เหรียญสิบ
บ่ว่าแต่ลูกหลานแล้วผู้เฒ่าก็ญาติดีนะ
ผู้เฒ่าแห่งญาติดี
<laughs>
ผู้เฒ่าแห่งญาติดีเด้อ
แล่นญาติยามเพิ่นว่า
มีมีแต่
สาม ใส่ไปโลดจ้าเหรียญห้าเหรียญสิบใส่ไปเลย
เหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทก็ใส่หาไปเลย สีดำเขาหมดหรอก
อันนี้ดอกไม้เพิ่นจัดทันได้แล้วค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิมาจัดใหม่
เอาอ้อยเหรียญสิบอ่ะมักฮอดเหรียญสิบ
เออเรียนหาเรียนสิบหลายเป็นแต่นาย
อืม
ผู้ใดห่อเรียนหาเรียนสิบญาติบ่ได้ดอก
เป็นกระปุก
หนูห่อเหรียญบาท
<laughs> ตัวน้อยๆก็ญาตินำหมู่เฮ็ดนำหมู่
นี่คือเหรียญสิบอ้าวยางขาด
ยาย สีดำ
มันเหรียญใหญ่โพด
เหรียญใหญ่มันขาด
ยายกันไป
ไปซื้อแล้ว
เหรียญเลยขาด
ยายกันไปเยอะมากกัน
เหรียญสิบ
บ่บ่มันบ่งามฮอจังซี่ล่ะมันขี้ไล่
มันบ่งาม
มันบ่เยอะ
แต่เอาฮอบ่อยู่ไม่แดงนี่
อยากจะว่าใส่
น้องนิ้ว
เออ
กำไปใส่ถุง
นี่ก็ให้เบิ่งนะคะบรรยากาศต่างๆภายในงานเดี๋ยวรถเมล์สิอัปเดตอีกเที่ยหนึ่งตอนนี้รถเมล์ก็อยู่บ้านเดี๋ยวมื้อแลงก็ค่ำๆประมาณสี่ห้าโมงก็สิได้ออกไปงานไปแต่งค่ายอ้อคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องสิได้เฮ็ดคือเก่า
หามานี่หามานี่หามานี่
คุณแม่สุภาพแม่สุภาพรับแขกอยู่หน้าเลาอิดโรยกินข้าวแล้วค่ะบังคับกินข้าวแล้วว่าหั้น
จ้าจ้าจ้าป้าถูกเงินแม่
จักหน่อยสิไปซื้อของให้เลา
มีแต่หากับเสียบ
โอ้ยดีแล้วดีแล้ว
ถ้าเก็บเอาเด้อหมู่เจ้าข่อยสิว่านให้
<laughs>
บ้านไก่ๆในเด้ออย่าบ้านแต่อยู่ข้างหน้าเด้อ
แม่นเนาะเออ
โอ้ย
เด้อ
ไปเจ้าแม่ทางรถทางไปนั่นนอกไปหัวน้ำเพิ่นจักบาทเด้อ
เงินบ่
เราไปเราไปหับเราไปหับลุงนาดอยู่เราก็มา
ให้เงินหลายๆมาเก็บเอามา ติดโควิด
เราไปหับลุงนาดอยู่แป๊บนึง
ใช่บาทใช่บาทหรือสองบาท
เดี๋ยวเรากลับมาเราไป
ใช่สองบาทเหรียญบาท หากันเหมือนหรอก
เมื่อเราบอกค่ะ
หมดผ่าหัวแล้วไปซื้อกันมา
เขาจะไปซื้ออยู่ กระดาษเบิร์ดค่ะมันหลาย
หลายไม่ให้การว่าจะไปหนวกหมูอ่ะ
<laughs>
เจ้ามาใส่แต่ละบาทสองบาทเจ้าสิว่าไงว่าเจ้าสิไป
โอ้ย
วาดไปเลย
เป็นจะได้บุญหลาย
ไป ไปวาดแล้ว เรียกว่าไอ้ได้ที่บาทนี่ไม่น่าเอ้ยอยู่ในแจ้งได้ดิไม่อยู่ใน ไปต่อที่ไปต่อที่เราว่าดอก
กันหน้า
เออเขามีแม็กมีอย่างนี้เหมือนตัว จะไปสิแล้ว
ลอตเตอรี่ไปทำห่อ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาอัปเดตงานใหม่ ตอนนี้รถเมล์ก็ขออนุญาตไปรับแขกแล้วค่ะไปเฮ็ดหลายๆอย่างก่อนนะคะ ไปซื้อของไปนู่นนี่นั่นก่อน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องน้องรถเมล์สายจวดนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ